ท่านรัฐมนตรีได้รับอนุญาตให้พูดเรื่อง Digital Wallet ไหมเนี่ย
ก็พูดในแนวทางได้บ้างก็พอได้ครับ
ตกลงนอกจากวันที่1 สิงหาจะเริ่มลงทะเบียนมีอะไรที่จะแจ้งไหม
ก็สิ่งที่จะแจ้งนะครับก็จะสรุปให้เห็นทั้งหมดระหว่างที่หนึ่งนะครับ
อืม
ว่าเรามีความพร้อมอย่างไรแหล่งของเงินเรามีประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
วันนี้เป็นที่แน่ชัดนะครับเราใช้จากการ บริหารงบประมาณแน่นอนเราไม่ได้ใช้จากเงินจากธกส.แล้ว
อืมอืม
นะครับ
อืม
แล้วก็สองเมื่อเวลาการลงทะเบียนเนี่ยเราจะทราบตัวเลขที่แน่นอน
ครับ
วันนี้เราคิดว่าลงนะที่ผ่านมาไม่เคยเกิน 90% เลย
อืมอืม
เพราะนั้นก็เราก็กะไว้ที่ประมาณ 45 ล้านคนแต่พอลงจริงๆแล้วอาจจะอยู่ที่
อืม
40 ก็ได้ถึงวันนั้นเราถึงจะรู้จำนวนกันที่แน่นอนแต่เราก็กันเอาไว้ถึง
อืม
90% แล้ว
อืม
พอถัดมาเมื่อวานนี้เราก็มีการ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าอะไรไม่ควรซื้ออะไรซื้อได้นะครับก็ใส่ที่เหมาะสม
อืม อืม ครับ
ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ข้อถัดมาเราก็จะบอกว่าการเปิดลงทะเบียนตั้งแต่1 สิงหาเนี่ยการลงทะเบียนแล้วก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบนะครับว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะได้ไหม
อืม อืม
นะครับและทำแล้วระบบที่สำคัญอีกอันหนึ่งหลังจากที่ทำมีการซื้อขายก็คือระบบการชำระเงิน
อืม
ระบบระหว่าง รัฐไปสู่ประชาชนจากประชาชนไปสู่ร้านค้าจากร้านค้าไปสู่ร้านค้า
อืม ครับ
พวกเหล่านี้เราจะให้โอกาสสถาบันการเงินใหญ่ๆหรือทุกแห่งนะครับที่มีความพร้อมเขาเรียกว่า
อืม
ระบบ Open Loop ทุกคนเอาระบบที่ตัวเองมี
อืม
Mobile Banking มาเชื่อมกับระบบนี้ได้หมด
อืม
ดังนั้นทุกคนอาจจะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปเปิดบัญชีอะไรนะท่านสามารถใช้เป๋าตังสามารถใช้ Mobile Banking ทุกแห่งได้
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วก็จะบอกให้รู้ว่าอะไร นะครับเพราะนั้นวันนั้นก็คงจะบอกทุกอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ดี
อันนี้คือ
ผมอยากจะเรียนว่าวิธีใช้งบประมาณ Digital Wallet เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
อย่างไรก็ตามในกรณีที่มีเรื่องที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงโครงสร้างและได้ผลอย่างรวดเร็วเราจะให้ความสำคัญเรื่องนั้นก่อนเอาเงินไปใช้ก่อนแล้วเรามาดูว่าเหลือเท่าไหร่เพื่อทำ
อืม อืม
Digital Wallet ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็เอาไปใช้ก่อนได้
ก็เรามีวิธีที่จะบริหารงบประมาณเพื่อที่จะให้โอกาสทางสิ่งที่จำเป็นก่อนและให้ความสำคัญเรื่องการใช้งบประมาณ
อืม
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
ผมถามตรงๆอย่างเรื่องบริหารงบประมาณคือตั้งงบชัดเจนปี67ก็แสนกว่าล้าน
ค่ะ
ปี68ก็แสนกว่าล้านแต่บริหารจัดการงบประมาณปี67เนี่ย40,000กว่าล้าน ปี68เนี่ยแสนกว่าล้านเนี่ยมันคืออะไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับในการทำงบประมาณเนี่ยทุกคนขอมาปกติเขาก็จะมีรูมาไว้เพื่อกระตุ้นเนี่ยแล้วแต่ตั้งนะครับบางปีบางคนก็ตั้งไว้เป็นหลายแสนล้านก็มี
อืม
แล้วเมื่อมีความจำเป็นเรารู้อยู่แล้วจะเกิดบริเวณนั้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพื่อในกรณีฉุกเฉิน
อืม
เพราะสิ่งเหล่านั้น ก็จะมานั่งดูว่าเราบริหารสิ่งเหล่านั้นอย่างไรแต่จริงๆแล้วการบริหารสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำได้
อืม ครับ อืม
เช่นในปีต่อไปเนี่ยถ้าเราจะใช้จริงๆแล้วเนี่ยแล้วเราวันนี้ไม่ใช้ทั้งธกส.ไม่ใช้อะไรเลย
อืม
นะครับแล้วเราคืนหนี้เขาด้วยนะครับภาระ
อืม อืม
สามารถที่จะไปใช้ตรงนั้นเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้
อืม
ก็แปลว่าเรามี2ช่องทางนะครับก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับ
ครับ หมายความว่างบกลางก็กันเอาไว้ส่วนหนึ่งแต่ก็อาจจะเป็นงบประมาณหน่วยงานอื่น ส่วนราชการต่างๆที่ถึงเวลาใช้ไม่ทันเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันก็ดึงมาใช้ Digital Wallet อย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อแต่ดิจิทัลวอลเล็ตนี้อันนี้เราค่อนข้างจะดูแล้วว่าทุกคนเขากันในส่วนของเขาไว้เนี่ยค่อนข้างจะเพียงพอแล้วเราก็ดูว่าส่วนที่เหลือมีเท่าไหร่นะครับเราถึงได้ตัดสินใจอย่างนั้นครับ
อืม อ๋อแปลว่าเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ตัวเลขก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเรามีพอเพียงที่จะดูแล 45 ล้านคน
ท่านี้ตัวเลขที่ชัดเจนว่าตกลงเท่าไหร่มันก็คงจะเรื่องช่วงลงทะเบียนก็จะเห็นภาพแล้วว่าตกลงลงทะเบียนกี่คนต้องใช้เงินเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับก็จะเห็นตัวเลขที่แน่นอน
มันจะไม่ได้ยืดเยื้อไปคือภายใน3 เดือนแรกอาจจะเห็นหมดแล้วถูกไหมฮะ
ครับผมว่าภายในก่อนสิ้นกันยานี้เห็นทุกอย่างครับ
ระบบพร้อมแล้วระบบการชำระเงินใช้ธนาคารต่างๆเข้ามา open loop เอาก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปเปิดบัญชีรับเงินต่างหากมีบัญชีอะไรก็ใช้ไปได้เลยคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูแถลงวันที่ 24 นี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวท่านต้องเข้าประชุมครม.ขอบคุณมากเช้าวันนี้ครับท่าน
ครับ
ค่
รัฐมนตรีฮะ
ครับขอบคุณครับคุณสรยุทธน้องใบครับขอบคุณ
ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณฮะ
ค่ะ
พอเห็นภาพนะนี่จริงๆถ้ามีเวลานั่งคุยเนี่ยบอกหมด เชื่อไหม
<chuckles> ค่ะ
พอนึกออกแปลว่าตอนนี้ดูไว้หมดแล้ว
ค่ะ
จะกันมาจากตรงไหน
ค่ะ
ไอ้บริหารจัดการงบประมาณเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แต่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลยมันจะเห็นภาพตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว เมื่อลงทะเบียนเสร็จก็จะรู้แล้วว่าจะต้องกี่คนใช้เงินเท่าไหร่ ถูกไหม
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติอ่ะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดคุณสมบัติผิดเดี๋ยวจะมีการร้องกันอีก
อืม
เพราะเงื่อนไขเหมือนเดิมถูกไหม
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
รายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 แล้วก็มีเงินในบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เอาคร่าวๆ